3 สารอาหารหลักสำคัญต่อการมีสุขภาพที่ดี นั่นก็คือไขมัน ไฟเบอร์ และโปรตีนค่ะ เริ่มต้นจากไขมันก่อนเลย บางคนกินไขมันเยอะๆดีไหม ร่างกายต้องการไขมันที่ดีต่อสุขภาพเพื่อให้ทำงานอย่างถูกต้อง ไขมันช่วยให้เราดูดซึมวิตามินและแร่ธาตุที่จำเป็น รักษาผิวและเส้นผมให้แข็งแรง และเป็นแหล่งพลังงานที่ยาวนาน ดังนั้นในมื้ออาหารรวมไขมันที่ดีต่อสุขภาพไปด้วยนะคะ เช่นอะโวคาโด ถั่ว น้ำมันมะกอก ต่อมาไฟเบอร์หรือใยอาหารสำคัญต่อระบบการย่อยอาหารและสุขภาพลำไส้ ช่วยทำให้เราอิ่มนานขึ้น และช่วยสนับสนุนระดับคอเลสเตอรอลที่ดีต่อสุขภาพด้วย แหล่งไฟเบอร์ที่ดีเช่น ผัก ผลไม้ พืชตระกูลถั่ว ธัญพืชไม่ขัดสี ปริมาณไฟเบอร์ที่แนะนำต่อวันนะคะ 25 กรัม และสุดท้ายก็คือโปรตีนจำเป็นมากสำหรับการสร้างและซ่อมแซม กล้ามเนื้อ เนื้อเยื่อและอวัยวะต่างๆในร่างกาย และช่วยทำให้เราอิ่มนานด้วยนะคะ แหล่งของโปรตีนที่ดีเช่น ไก่ ปลา ไข่ ถั่ว และเต้าหู้ และปริมาณโปรตีนต่อวันทานเท่าไหร่ดี ก็แนะนำสูตรง่ายๆนะคะ 1 ต่อ 1 ก็ได้ น้ำหนักตัว 1 กิโล กินโปรตีน 1 กรัม ถ้าคุณหนักสัก 50 กิโลกรัม ก็กินโปรตีน 50 กรัมต่อวัน ก็หารต่อมื้อค่ะ หรือถ้าจะมากไปกว่านั้นเพื่อที่จะเสริมสร้างกล้ามเนื้อด้วยนะคะ ก็เป็น 1 ต่อ 1.2 ก็ได้ ก็ถ้าน้ำหนักตัว 50 กิโลก็กินโปรตีน 60 กรัมต่อวัน หารก็มื้อละ 20 กรัม ดังนั้นแนะนำเช็คเลยนะคะ ในทุกมื้ออาหาร ในทุกๆวันกินครบไหมนะคะ ไขมันที่ดี ไฟเบอร์ และโปรตีนค่ะ เพื่อสุขภาพค่ะ สนใจความรู้สุขภาพกดติดตามกันได้นะคะ